รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า 50 ปี
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการศึกษาของคนในสมัยโบราณ มีเรื่องที่น่าสนใจให้ศึกษามากมายทีเดียว แต่ก่อนนั้นผู้หญิงผู้ชายนั้นจะแยกกันในทางปฏิบัติ หมายถึงว่าผู้ชายนั้นก็จะเรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับ การเขียนการอ่าน ทั้งภาษาไทยที่เป็นอักขระวิธีเรียนภาษาบาลีเรียนภาษาขอมเพราะอาจจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของ การบวชพระก็จะต้องสวดมนต์เป็นภาษาบาลีอย่างนี้เป็นต้นภาษาที่เป็นอักขระจารเลขยันต์สำหรับผู้จะไปรบทัพจับศึก หรือแม้แต่เรื่องของตัวบทกฎหมายที่เรียกว่าพระอัยการต่างๆก็ต้องเรียนรู้ไว้เผื่อว่าจะเข้าไปรับราชการ เพื่อที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคน เหมือนอย่างที่ผู้ใหญ่ก็ชอบอวยพรให้เด็กๆนะขอให้มีความสุขความเจริญเป็นเจ้าคนนายคน อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อ ตกทอดกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับเป็นคำอวยพร คน ชอบอวยพรกันอย่างนี้ ส่วนผู้หญิงนั้นล่ะครับก็จะต้องเรียนวิชาการที่เป็นวิชาปฏิบัติซะเป็นส่วนใหญ่ วิชาการในทางปฏิบัติของผู้หญิงก็เรื่องของงานเย็บปักถักร้อยงานดอกไม้งานดูแลเรื่องของอาหารการกิน การควบคุมดูแลบ่าวไพร่ให้จัดการสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้โดยที่ผู้เป็นนายนั้นก็รู้วิธีการว่าต้องเช็ดอย่างนี้จึงจะสะอาดกวาดอย่างนั้นจึงจะดีถูอย่างนี้จึงจะใช้ได้ เรียกว่าเป็นวิชาการที่คนจะเป็นแม่เรือนต้องเรียนรู้เพื่อที่ว่าเรียนรู้เสร็จแล้ววันหนึ่งข้างหน้า จะได้มีผู้ชายดีๆมาสู่ขอตกแต่งไปเป็นแม่ศรีเรือนไปเป็นภรรยา นี่เป็นความเชื่อ ถ้าลึกเข้าไปใน เขตพระราชฐานการศึกษาของบรรดา พระราชกุมารและพระราชกุมารีที่เป็นโอรสธิดาของพระเจ้าแผ่นดินนั้นก็จะมี แนวทางในลักษณะที่แทบจะไม่ต่างจากที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ เพียงแต่ว่าในยุคที่เปลี่ยนผ่านจริงๆนั้นนะครับคือรอยต่อระหว่างรัชกาลที่3กับรัชกาลที่4รัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นท่านมีพระจริยวัตร ในการดำรงพระชนชีพแบบพระเจ้าแผ่นดินโบราณกรุงศรีอยุธยาเป็นยังไงพระองค์ท่านก็เป็นอย่างนั้นธรรมเนียมปฏิบัติแทบจะทุกอย่าง เหมือนกรุงศรีอยุธยาแทบทั้งสิ้น รวมไปถึงพระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์ก่อนหน้านั้นคือพระพุทธยอดฟ้ากับพระพุทธเลิศล่าด้วย อันนี้เพราะว่าโลกยังเป็นโลกในมุมปิด เรายังไม่ได้เห็นว่าต่างประเทศโดยเฉพาะในตะวันตกนั้นเขามีการปฏิวัติอุตสาหกรรมกันแล้วนะเขาเริ่มพึ่งเครื่องจักรกันแล้ว สิ่งเหล่านั้นยังไม่มาปรากฏแก่สายตาของคนสยาม จนกระทั่งถึงปลายรัชกาลที่3นะครับจะขึ้นรัชกาลที่4แล้วเนี่ย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ท่านได้เปรียบตรงที่ว่าท่าน เป็นพระภิกษุอยู่นานถึง27พรรษาที่วัดบวรนิเวศ และท่านก็ใช้เวลาเหล่านั้นเนี่ยบำเพ็ญศาสนกิจในฐานะพระสงฆ์ในฐานะเจ้าอาวาสแล้ว ท่านก็ยังดูในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ในวิชาการของชาวตะวันตก ท่านจึงอ่านภาษา ละตินได้ท่านสื่อสารภาษาอังกฤษได้ท่านคุยกับสังฆราชปาเลกัวได้อย่าง ไม่ติดไม่ขัดด้วยภาษาต่างประเทศ และท่านก็ยังมีความทันสมัยในลักษณะของกิจการบางอย่างที่ท่านรับเอามาจาก ชาวตะวันตกเช่นท่านตั้งโรงพิมพ์ในวัดบวรนิเวศพิมพ์หนังสือได้ด้วย นับว่าโก้เก๋มากพอท่านมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วเนี่ยแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้ก็ติดพระองค์มาทำให้ท่านคิดที่จะปฏิรูป เรื่องใกล้ตัวของท่านเองก่อนเรื่ององค์ท่านเองเรื่องครอบครัวของท่านเรื่องราชสำนักของท่าน แล้วก็จะได้กระจายออกไปถึง ประเทศสยามในภาพรวมใหญ่นั้นด้วยก็จะต้องได้รับการปฏิรูปปรับปรุง การปฏิรูปเหล่านี้ก็จะสะท้อนลงไปในเรื่องของการเรียนรู้ของพระราชกุมารพระราชกุมารี ลูกหลานพระเจ้าแผ่นดินเวลานั้นนะครับท่านก็สนับสนุนให้เรียนหนังสือเท่ากันหมดเลย ไม่ได้แบ่งแยกแล้ว จัดชั้นเรียนเลยเรียนหนังสือเหมือนกันทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย นะครับโดยตรงนี้เป็นพื้นฐานแล้วค่อยไปแยกเอาว่าผู้ชายค่อยไปเรียน วิชาเฉพาะผู้ชายนะขี่ม้าบังคับม้าอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ไปเรียนวิชา งานประณีตศิลป์เย็บปักถักร้อยแต่ว่าพื้นฐานต้องเรียนหนังสือให้รู้ภาษาหนังสือเหมือนกันก่อน เพราะฉะนั้นเราจึงจะเห็นได้ว่าท่านจ้างชาวอังกฤษมาสอนวิชาภาษาอังกฤษมีแหม่มแอนนาลีโอโนเวนส์มีฟรานซิสจอร์จแพทเทอร์สัน ส่วนหนังสือไทยนั้นนะไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วครับเพราะในพระบรมมหาราชวังนั้นมีเจ้านายพระองค์หนึ่ง ซึ่งมีความรู้ความสามารถดีถึงขนาดว่าท่านเปิดสำนักศึกษาอยู่ในพระบรมมหาราชวังเพื่อสอนเจ้านายให้รู้วิชาหนังสือ ได้เป็นอย่างดีซะด้วย เจ้านายพระองค์นั้นคือพระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุตรี เจ้านายพระองค์นี้ได้ชื่อว่าเป็นราชนารีที่มีแนวความคิดความสนใจของท่านผิดแผกไปจากเจ้านายผู้หญิงในสมัยเดียวกัน เพราะว่าท่านสนพระทัยในวิชาการเกี่ยวกับวิชาหนังสือแต่เพียงด้านเดียว วิชาอื่นๆที่เป็นคุณสมบัติของกุลสตรีโบราณพวกงานฝีมือ ท่านก็ไม่ได้สนใจนักนะครับคนพูดกันถึงขนาดที่ว่าท่านทำไม่เป็นหรอกแบบเนี้ย เย็บปักไม่เป็นร้อยดอกไม้ไม่เป็น หลักฐานในข้อนี้ปรากฏในงานพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ซึ่งท่านพูดถึงพระองค์เจ้าบุตรีซึ่งเป็นเสด็จป้าของท่านว่า เสด็จป้าของเราได้รับความฝึกหัดในวิชาของผู้ชายเป็นพื้นศิลปะของผู้หญิงเช่นเย็บปักถักร้อยทำอาหาร จนที่สุดเจียนหมากจีบพลู เราไม่เคยเห็นท่านทำเลย เขาว่าท่านทำไม่เป็นด้วย อันนี้เป็นข้อยืนยันว่าท่านสนพระทัยแต่ในเรื่องวิชาหนังสือแต่เพียงอย่างเดียว แต่อย่างที่สุนทรภู่บอกนะครับอันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดคงเกิดผลกรณีนี้ก็เหมือนกัน ความสามารถทางด้านวิชาหนังสือของท่านเป็นที่ยอมรับว่า เป็นเจ้านายที่เชี่ยวชาญแตกฉานรอบรู้หนังสืออย่างดี ไม่แต่เพียงเท่านั้นนะครับระเบียบปฏิบัติที่เป็นราชประเพณีโบราณท่านก็มีความรู้อย่างลึกซึ้งยอดเยี่ยม เจ้านายหลายพระองค์ เรียกพระองค์ท่านด้วยความยกย่องว่าพระอาจารย์ ประวัติส่วนพระองค์ของท่านน่าสนใจไม่แพ้กัน พระองค์เจ้าบุตรีนั้นเป็นพระราชธิดาองค์สุดท้ายในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมารดาคือเจ้าจอมมารดาอึ่งประสูติเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2371 ที่ว่าน่าสนใจในชีวประวัติหรือพระประวัตินั้นก็คือว่าพระมารดาของท่านคือเจ้าจอมมารดาอึ่ง เจ้าจอมผู้นี้เป็นธิดาของขุนนางใหญ่ท่านหนึ่งที่มีบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยานิกรบดินทร์ เจ้าพระยานิกรบดินทร์นี่ก็เป็นผู้ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวไว้วางพระราชหฤทัยมาก รู้จักคุ้นเคยกันมาตั้งแต่รัชกาลที่3นั้นดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ในเวลานั้นเจ้าพระยานิกรบดินทร์ยังเป็นเจ้าสัวโต ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลการค้าการขายเป็นพ่อค้าสำเภาที่มีชื่อเสียงอยู่ในเวลานั้น คนเรานะครับเมื่อประสบความสำเร็จในชีวิตไปขั้นหนึ่งแล้วก็ยังต้องการขั้นต่อๆไปด้วย อันนี้ตัวอย่างก็ปรากฏได้ชัดว่าเจ้าสัวโตก็ค้าขายประสบความสำเร็จร่ำรวยมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแล้ว ลำดับขั้นต่อไปก็คือจะประสบความสำเร็จในขั้นสูงขึ้นไปกว่านี้ได้อย่างไรก็ได้ถวายตัวไปเป็น ข้าทูลละอองพระบาทรับราชการสนองพระเดชพระคุณกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ในการค้าสำเภาหลวง งานที่ท่านทำก็ทำได้ดีมากจนกิจการค้าสำเภาเจริญรุ่งเรือง กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เองนั้นก็ได้รับผลประโยชน์มากมายจากการค้าสำเภานี้มันงอกเงยขึ้นไปเรื่อยๆเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยไปจนถึงในพระราชสำนักเอง ถึงขนาดที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่2พระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั้น ท่านสัพพยอกพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เรียกล้อๆว่าเจ้าสัว เพราะว่าท่านค้าสำเภาได้กำไรดีมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นเงินถุงแดงที่เป็นเส้นเรื่องอีกเส้นหนึ่งซึ่งอาจจะเล่าต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับเงินถุงแดงที่ไถ่บ้านไถ่เมืองในรัชกาลที่5เนี่ย ก็มาจาก ผลงานส่วนหนึ่งของเจ้าพระยานิกรบดินทร์ผู้นี้เช่นเดียวกัน เจ้าพระยานิกรบดินทร์นั้น ได้รับการยกย่องอย่างที่กล่าวมาแล้วแล้วก็มีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ลูกสาวคนนี้ชื่อแม่อึ่ง พอโตเป็นสาวสมควรจะมีเรือนได้แล้วเจ้าพระยานิกรบดินทร์ก็เอามาฝาก ทำราชการฝ่ายในเป็นคุณพนักงานเป็นเจ้าจอม ก็เลยกลายเป็นเจ้าจอมมารดาอึ่ง เป็นบาทบริจาริกาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ความที่เจ้าจอมอึ่งนั้นเป็นธิดาของขุนนางใหญ่ผู้มีทั้งอำนาจเงินและก็อำนาจบารมี จึงเป็นที่เกรงใจของคนในราชสำนักเป็นอันมากทั้งยกย่องทั้งยำเกรง แม้กระทั่งสิ้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวไปแล้วนะครับเจ้าจอมมารดาอึ่งท่านก็ยังมีบทบาทสำคัญในราชสำนักอยู่ไม่น้อย มีหลักฐานปรากฏว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นบันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารว่าได้แต่งตั้งเจ้าจอมมารดาอึ่งเป็นคุณท้าวนางข้างในมีบรรดาศักดิ์เป็นท้าวสมศักดิ์ พระองค์เจ้าบุตรีซึ่งเป็นพระราชธิดาที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาอึ่งนั้น ก็เป็นเจ้านายที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดปรานมากพระองค์หนึ่ง โปรดปรานในลักษณะที่ว่าท่านเป็นคนเก่งสอนหนังสือพระราชโอรสพระราชธิดาได้ดี ส่วนเจ้าจอมมารดาอึ่งเองนั้นเนี่ยนะครับก็มีบทบาทสำคัญในราชสำนักที่เกี่ยวโยงกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยกล่าวคือ ด้วยความที่เจ้าจอมมารดาอึ่งเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจมากในวัง ใครๆยกย่องสรรเสริญอยู่เสมอนะครับก็เป็นผู้ที่ได้รับหน้าที่ฝึกสอน ผู้ที่อยู่ในวังให้มีกิริยามารยาทเหมาะสมที่จะเป็นชาววังแล้วก็เจ้าจอมมารดาอึ่งก็เป็นผู้ที่รู้หนังสือดีถึงขนาดว่าสามารถแต่งบทประพันธ์คำกลอนได้เจ้าจอมมารดาอึ่งนั้นก็ยังได้ชื่อว่าเป็นพระอภิบาลในสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี สมเด็จพระเทพศิรินทร์นั้นท่านเป็นพระราชมารดาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และก็ทรงเป็นกำพร้าพระบิดามาตั้งแต่เด็ก เจ้าจอมมารดาอึ่งก็เลยรับเป็นพระอภิบาลดูแลจนกระทั่งเจริญวัยขึ้นแล้วก็เป็นสมเด็จพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4ในที่สุด วิเคราะห์จากข้อมูลแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระองค์เจ้าบุตรีนะครับทั้งพระมารดาก็คือเจ้าจอมมารดาอึ่ง หรือคุณตาของท่าน ก็คือเจ้าพระยานิกรบดินทร์ซึ่งก็ไม่ใช่คนเล็กคนน้อยมีทั้งอำนาจเงินและอำนาจบารมี ท่านก็อยู่ในวังโดยมีสภาพแวดล้อมของผู้ที่มีสถานะมีวิชาความรู้อาจจะเป็นเหตุผลประการหนึ่งที่ท่านสนใจวิชาหนังสือเป็นอย่างมากก็ได้ ประการที่สองจะเป็นไปได้ไหมว่า สาเหตุที่ทำให้พระองค์เจ้าบุตรีนั้นใฝ่ใจในทางหนังสือสนใจหนังสือมากกว่าวิชาของกุลสตรีเนี่ยมันเป็นเพราะว่า เจ้าจอมมารดาอึ่งซึ่งอัครฐานอย่างมากในพระราชสำนักมีทั้งเงินมีทั้งอำนาจอย่างที่บอกแล้ว ท่านก็อาจจะกำหนดบทบาทของครอบครัวท่านตัวท่านไว้ว่าจะคบหาสมาคมกับใครในระดับใด ผู้ที่มีสถานะเท่ากันทั้งทางสังคมและทางสถานะทางเศรษฐกิจก็อาจจะได้รับการยอมรับมากหน่อย ผู้ที่มีสถานะด้อยกว่าท่านท่านก็อาจจะวางตัวไว้ห่างๆไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทชิดชอบกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้จะส่งผลมาถึงพระองค์เจ้าบุตรีซึ่งเป็นธิดาด้วยก็คือทำให้ท่านมีเพื่อนน้อย ท่านก็เลยไปให้ความสนใจกับการอ่านหนังสืออยู่กับตำรับตำรามาจนตลอดไม่ได้สมาคมกับเจ้านายผู้หญิงในรุ่นเดียวกันสิ่งเหล่านี้น่าจะมีส่วนสำคัญไหมครับที่ทำให้พระนิสัยของพระองค์เจ้าบุตรีผิดแผกไปจากเจ้านายราชนารีในยุคเดียวกันสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสท่านก็เล่าไว้ในหนังสือ มีใจความตอนหนึ่งว่าพระองค์เจ้าบุตรีนั้นท่านประพฤติพระองค์เป็นหลักไม่หยุมหยิมได้ชื่อว่าเป็นคนดุแต่ไม่เคยเห็นท่านทรงพระสวนจนเอาไว้ไม่อยู่หรือแสดงความเสียพระทัยจนเอาไว้ไม่ได้หรือวิกาคือหมายความว่า พระองค์เจ้าบุตรีนั้นเป็นคนที่มีอุปนิสัยเหมือนผู้ชายคือมีเหตุมีผลไม่ได้จุกจิกหยุมหยิมถ้าจะรู้สึกขบขันในสิ่งใดก็แย้มโอดคือไม่ได้หัวเราะกัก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 จนออกนอกหน้าอาจจะหัวเราะเบาๆแล้วก็ไม่ถึงกับเคยเห็นว่าถ้าเกิดสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เสียใจแล้วท่านจะตีโพยตีพาย ก็เป็นคุณลักษณะที่ผิดแผกจากผู้หญิงชาววังทั่วไปในเวลานั้นนะครับ ก็พอดีกันกับช่วงที่ท่านเริ่มจะเป็นผู้ใหญ่เป็นวัยรุ่นขึ้นเนี่ย พระองค์เจ้าบุตรีก็จะได้เห็นว่าวิทยาการสมัยใหม่มันถูกบรรจุไว้ในหนังสือต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามา โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระบรมวงศานุวงศ์ในรัชกาลที่4เนี่ย มีความตื่นตัวในเรื่องวิชาการของฝรั่งกันอย่างมากศึกษาตำราอันนี้อย่างดีศึกษาเรื่องที่เกี่ยวข้องอันนี้อย่างถ่องแท้ ซึ่งบังเอิญว่าพระองค์เจ้าบุตรีก็สนพระทัยในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วด้วย เมื่อมีโอกาสท่านก็เลยใช้โอกาสนี้นะครับที่ในราชสำนักไม่ได้ปิดกั้นอะไรเลย ท่านก็แสวงหาความรู้จากสิ่งเหล่านี้อย่างเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามความเป็นเจ้านายฝ่ายในเป็นขัตติยนารีของพระองค์นั้นเนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดที่ทำให้ท่านไม่อาจจะเข้าถึงวิทยาการใหม่ๆได้เหมือนกับผู้ชายทุกประการหรอกท่านก็รู้ได้บ้างเท่าที่โอกาสจะอำนวย เพราะฉะนั้นความสามารถความเชี่ยวชาญของท่านจึงจำกัดแวดวงอยู่ในเรื่องของวิชากาพย์กลอนหนังสือที่ท่านอ่านได้บ่อยๆจนแตกฉานก็จะเป็นในเรื่องของธรรมะตำนานนิทานวรรณคดี หรือตำราเกี่ยวกับฉันทลักษณ์ต่างๆก็ปรากฏว่าท่านเองก็เป็นจินตกวีพระองค์หนึ่งด้วย แตกฉานในเรื่องการแต่งโคลงฉันกาพย์กลอนคล้ายๆกับพระมารดาคือเจ้าจอมมารดาอึ่งเหมือนกันมีความสามารถตรงนี้แต่ว่าพระองค์เจ้าบุตรีนั้นโดดเด่นกว่า นอกจากวิชาหนังสือแล้วอีกอันหนึ่งคือวิชาเลข เลขนี้ก็หมายถึงเลขอย่างไทยพวกดาราศาสตร์การคำนวณดวงดาวคำนวณฤกษ์ยามอะไรประมาณนี้ท่านก็สามารถที่จะสอนลูกศิษย์ให้มีความรู้พื้นฐานเบื้องต้นของวิชาดังกล่าวนั้นได้ด้วย อาจจะไม่ถึงให้เลิกไปทำการอะไรสำคัญสำคัญเพียงแต่ว่ารู้ว่าเลขฐานตรงนี้เป็นอย่างนี้ดวงดาวเป็นอย่างนี้อย่างนี้ คงเป็นความเชี่ยวชาญในอีกลักษณะหนึ่งของพระองค์ท่าน ความเชี่ยวชาญทั้งหลายทั้งมวลที่กล่าวมาเนี่ยเป็นที่ยอมรับและเลื่องลือกันว่าไม่ใช่พระองค์ท่านอย่างเดียวนะครับข้าหลวงที่อยู่กับท่านก็มีความรู้ความสามารถ ในเรื่องของการใช้ภาษาได้อย่างสละสลวยดีเยี่ยมมีบันทึกไว้หลายแห่งด้วยกัน รวมถึงกระทั่งพระองค์ท่านนั้นสามารถถ่ายทอดวิชาความรู้เหล่านี้แหละครับ ให้กับพระราชกุมารพระราชกุมารี มีความเป็นจินตกวีสูงแล้วก็ถ่ายทอดวิชาหนังสือถ่ายทอดวิชากวี ไปถึงเจ้านายพระราชกุมาร ลูกพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่มาเรียนอยู่ในสำนักของท่าน ท่านก็ยังได้รับยกย่องอีกว่าเป็นผู้ที่มีน้ำใจเข้มแข็งใจแข็งจนดูว่าเป็นคนดุ แต่ในความดุของท่านนั้นน่าแปลกใจไหมครับว่าท่านละเมียดละไมถึงขนาดท่านเป็นกวีได้ท่านมี อารมณ์ของศิลปินที่สามารถเลือกสรรถ้อยคำมาประดิษฐ์ประดอยร้อยกลองให้เป็นบทประพันธ์ประเภทฉันทลักษณ์ได้อย่างสละสลวย เป็นที่ยอมรับกันว่าพระองค์ท่านนั้นเป็นจินตกวีแห่งราชสำนักพระองค์หนึ่งด้วยซ้ำแม้จะไม่ปรากฏหลักฐานงานพระนิพนธ์ของพระองค์เจ้าบุตรีว่าทรงประพันธ์บทกลอนเรื่องใดไว้บ้างเป็นที่น่าเสียดายว่าทำให้เราไม่ทราบหรือศึกษาต่อไปได้ แต่มีหลักฐานปรากฏว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงพระราชนิพนธ์ลิลิตนิทราชาคริต เมื่อพระราชนิพนธ์เสร็จแล้วนะครับก็โปรดให้จินตกวีช่วยกันตรวจทานแก้ไขเผื่อจะมีส่วนไหนท่อนใดบทใดนั้นควรจะปรับคำเพื่อความไพเราะสละสลวยยิ่งขึ้น ก็ปรากฏว่าพระองค์เจ้าบุตรีนั้นเป็นเจ้านายสตรีเพียงพระองค์เดียว ที่ได้รับคัดเลือกให้ทำหน้าที่นี้ร่วมกับจินตกวีฝ่ายชายซึ่งประกอบไปด้วยเจ้านายและขุนนางผู้ใหญ่ ประกอบไปด้วยกรมหลวงพิชิตปรีชากรพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลผู้แต่งแบบเรียนไทยมีชื่อเสียงมากนะครับท่านนี้แล้วก็กรมพระสมมุติอมรพันธ์ รวมทั้งพระองค์เจ้าบุตรีด้วยก็เป็นสี่ท่านที่ได้รับหน้าที่ ตรวจแก้ลิลิตนิทราชาคริตนี้ และถึงแม้จะมีพระอุปนิสัยค่อนข้างจะนิ่งเฉยไม่รับสั่งพร่ำเพรื่อหยุมหยิมแต่ก็มีหลักฐานบอกว่าพระองค์ท่านก็เป็นคนใจดีมีเมตตาและก็อ่อนโยนดังจะเห็นได้ว่าท่านเป็นอุปถากในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในวาระสุดท้ายของพระชนชีพ หรือแม้กระทั่งถึงในสมัยรัชกาลที่5ก็ได้อุปถากดูแล สมเด็จกรมพระยาสุดารัตนราชประยูรหรือพระองค์เจ้าละม่อมซึ่งรัชกาลที่5ทรงให้ความเคารพมากตรัสเรียกว่าเสด็จยาย และเมื่อเจ้านายพระองค์นี้นะครับถึงวาระสุดท้ายของพระชนชีพก็ให้ออกบัตรหมายในทางราชการว่าสวรรคตซึ่งพระฐานันดรชั้นพระองค์เจ้านั้นออกบัตรหมายเวลาที่ถึงแก่มรณกรรมว่าสิ้นพระชนแต่ด้วยทรงเคารพนับถือมากจึงออกบัตรหมายว่าสวรรคต พระองค์เจ้าละม่อมก็ได้อภิบาลดูแล กรมพระยาสุดารัตนราชประยูรหรือพระองค์เจ้าละม่อมเนี่ยตั้งแต่เริ่มประชวรจนกระทั่งถึง วาระสุดท้ายของพระชนชีพเป็นระยะเวลานานถึง11ปี เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำหน้าที่พยาบาลรักษาบุคคลอื่นได้อย่างดีในระยะเวลาที่ยาวนานขนาดนี้ได้ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจดีมีเมตตา และมีความละมุนละม่อมอ่อนโยนอยู่ในอัธยาศัยอย่างไม่ต้องสงสัย พระจริยวัตรเหล่านี้นะครับน่าชื่นชมน่ายกย่อง ตั้งแต่ในเรื่องความสามารถในทางด้านอักษรศาสตร์ซึ่งมีคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองทั้งทางตรงและทางอ้อม เพราะท่านสอนหนังสือเจ้านายเล็กๆซึ่งจำเริญวัยมาก็เป็นหลักแก่ราชการบ้านเมืองหลายพระองค์ด้วยกันความจงรักภักดีที่ไม่มีประมาณในการกำกับสิ่งที่เป็นความไว้วางพระราชหฤทัยของพระเจ้าแผ่นดินทั้งในเรื่องของการอภิบาลดูแลสมเด็จกรมพระยาสุดารัตนราชประยูรถวายงานในเรื่องของการตรวจแก้บทพระราชนิพนธ์เหล่านี้เป็นต้นแล้วก็ทรงรอบรู้ราชประเพณี บางครั้งในเรื่องโบราณที่ไม่ได้ปฏิบัติกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วต้องพระราชประสงค์ที่จะทรงทราบก็โปรดให้คนมาถามราชประเพณีเรื่องนั้นเรื่องนี้ พระองค์เจ้าบุตรีก็ถวายวิสัชนาได้ทุกครั้งทุกเรื่องก็เป็นที่พอพระราชหฤทัย ด้วยคุณงามความดีเหล่านี้นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานสถาปนายกย่องพระองค์เจ้าบุตรีนั้นขึ้นเป็น พระเจ้าอัยยิกาเธอกรมหลวงวรเสฏฐสุดาซึ่งเป็นตำแหน่งพระองค์เจ้าต่างกรมฝ่ายใน แล้วก็ยกย่องให้ดำรงสถานะเป็นพระบรมราชวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ตลอดพระชนชีพ เช่นครั้งที่ประกอบพระราชพิธีเฉลิมพระที่นั่งอัมพรสถานเมื่อปี 2449 กรมหลวงวรเสฏฐสุดาก็ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้ายกย่องให้เป็นเกียรติยศรับหน้าที่เป็นเจ้านายผู้ทำหน้าที่ลาดพระยี่ภู่แท่นบรรทมและถวายหินบดในพระราชพิธีด้วย ก็คือหมายความว่าเวลาที่ขึ้นพระตำหนักใหม่เหมือนเราขึ้นบ้านใหม่เนี่ยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลก็จะต้องเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวซึ่งเป็นที่นับถือ จะเป็นคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาอะไรก็ตามก็ทำหน้าที่ เป็น สิริมงคลให้กับเจ้าบ้านด้วยการปูที่นอนให้แล้วก็ เป็นผู้วางหินบดยามอบหินบดยาให้ว่า จะได้เป็นสิริมงคลแก่เรือนใหม่หรือตำหนักใหม่นี้ ตอนนั้นกรมหลวงวรเสฏฐสุดามีพระชนษาสูงถึง79แล้ว เขาบอกว่า เสด็จพระดำเนินยังไม่ใคร่ไหวเลยแต่ว่าด้วยความที่ทรงเคารพในฐานะพระบรมวงศ์ผู้ใหญ่ ก็โปรดให้เชิญเสด็จมาประกอบ พิธีรับหน้าที่เป็นกุลเชษฐ์ผู้ที่ลาดพระยี่ภู่ปูที่นอนเนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นไม่นานก็เสด็จสิ้นพระชนม์ด้วยพระโรคชราเมื่อวันที่1ธันวาคมปีพุทธศักราช 2450 สิริพระชนษาได้ 80 ปีหย่อนไปนิดเดียว พระประวัติของพระอัยยิกาเจ้ากรมหลวงวรเสรฐสุดาหรือพระนามเดิมก็คือพระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุตรีซึ่งมีพระชนชีพอยู่ใน สมัยรัชกาลที่3จนถึงรัชกาลที่5ช่วงพระชนชีพของท่านยาวนาน80ปีนั้นเนี่ยนะครับแม้จะดูแล้วว่าเป็นชีวิตที่เรียบๆง่ายๆไม่ได้มีสีสันหวือหวาอะไร แต่ก็เป็นพระชนชีพหรือชีวิตที่น่าสนใจอย่างยิ่งในฐานะที่เป็นพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ซึ่งมีแม่เป็นตระกูลขุนนางใหญ่พ่อค้าคหบดีที่มีฐานะร่ำรวยมาก พระมารดาของท่านก็มีสถานะ มียศศักดิ์อัครฐานอยู่ในวังไม่ใช่น้อย และท่านก็สนใจวิชาหนังสือแตกฉานถึงขนาดตั้งสำนักสอนหนังสือในพระราชวังได้ และก็เป็นพระอาจารย์ถวายพระอักษร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่5และก็เจ้านายหลายพระองค์เพราะฉะนั้นกล่าวได้อย่างไม่ต้องลังเลว่า พระอัยยิกาเจ้ากรมหลวงวรเสรฐสุดานี้ทรงอยู่ในสถานะที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแสนนาน แต่แนวพระดำริอันแปลกแยกจากสมัยของพระองค์และพระกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญ เป็นคุณอันอเนกประการแก่ประเทศชาติโดยผ่านทางเหล่าศิษย์ในสำนักของพระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุตรี ซึ่งทรงสมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับยกย่องว่าเป็นพระอาจารย์พระองค์แรก เรื่องราวของพระองค์ท่านสมควรที่จะถูกจารึกไว้เพื่อจดจำและเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนาน รายการรวีโรจน์เล่าเรื่องก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้แล้วนะครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟัง สำหรับในคราวหน้า จะสรรหาเรื่องอะไรมาเล่าให้ท่านฟังอีกโปรดกดติดตามไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับวันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า 50 ปี